วันนี้สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมารีวิวแต่นั้นด้านเป็น เหมือนกับว่าถ้าเราเอาข้าวโพดไปใส่ในไมโครเวฟเสร็จแล้วต้องรออีกนานแล้วมันก็จะตุ้มเป็นป็อบคร์อนนะคะ เนี่ยเป็น หน้าตาแบบนี้เลยนี่ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ข้างหน้าเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะ
แล้วหนูทำเป็นไหมคะ
ไม่เป็นค่ะมันอันนี้มันจะร้อนมันอันตรายต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้ค่ะ
อ่ะหนูแกะซองเลยลูกเดี๋ยวแม่จะบอก
ค่ะ
แกะซองแล้วหนูก็หมุนไมโครเวฟ
มึงเอากี่เหล็กอะ
ไปที่2-3 นาที
สามนี่
เอาลงตามจะขึ้นทำไม
อร่อยสุดเลยนะ ยัง
กลิ่นหอมมากเลยอะค่ะ กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมเอาออกไม่ได้แล้วเอาออกได้แล้ว
ใส่เลยนะ
ใส่เลย วางออกวางขยับ ให้มันเป็นยาว
นี่นะ
ๆ
หนูอยากเป็นคนหมุนนะแม่
ปิดก่อน
หมุน
หนูอยากหมุน
หมุนไปเลขสาม
หมุนไปเลข3พอ
ต้องรอนะคะ
แล้วช่วงนี้เราก็
ระหว่างรอเราก็มาเต้นกันเลยค่ะ
เต้นอะไร เต้นอะไรวางรอเต้นอะไรเต้นแบบไหน
คุณครูสอนหนูเต้นเพลง MBC
อะไรนะที่หนูเต้นอะไร
I am a fan.
เต้น ทำ
I am a fan. I am the apple.
อะไรอีก
Pineapple fan, apple fan, pineapple fan.
เนี่ย
Pineapple
อุ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
fan.
ได้ยินเสียงมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมนั่น
เอาก็มันจะตุ้มเป็นป็อบคร์อนไงแม่
เอาเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวฟังเสียง นั่นไงเออ
ก็มันจะตุ้มเป็นป็อบคอร์นไงคะ
พอยัง
พอยังคะแม่
ยังลูก เห็นไหมได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะ
ไหนหนูนี่สิลูกเห็นไหมน่ะ
หอมมากเลยค่ะแม่
เออกลิ่นหอมเลยอ่ะ
หอมมัน
ป็อบคร์อนเหรอ
เออ
หอมมันเหมือนมายองเนสเลยค่ะมันเหมือน
ตรงไหนเหมือนข้าวโพดก็ไม่มี
หมุนหมุนอีกสิตันหมุนหมุนให้มันไปตรงเลขหนึ่ง เออมันจะได้เร็วๆเดี๋ยวมันไหม้
น้ำมันข้าวโพดเลย
หอมเนาะ
หอมมากเลยค่ะหอมเหมือนหอมกลิ่นเนย
เออใช่หอมกลิ่นเนยเนาะ มันเป็นรสเนยนี่
ค่ะ หอมมากจะได้กินป็อบคร์อนแล้ว
แม่ว่าเราเอามาทำแบบนี้ดีกว่าเนาะมัน
อะไร
เราได้กินร้อนๆไงลูกเนาะ ป็อบคร์อนอ่ะหมายถึงว่าป็อบคร์อนเราได้กินร้อนๆ หอมด้วย
หอมมากเลยอะ
โอ้ดูเสียงฟังเสียงตุ๊บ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 เลยอ่ะ
ตุ๊บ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 เลยอะแม่
ดับแล้ว
หอมกลิ่นป็อบคร์อนเลยแม่
เดี๋ยวมันจะใหม่แล้ว
เออปิดปิด อ่ะลองเปิดออกมา
โอ้
โห
โอ้โห
ขวดทอง เอาใส่จานเดี๋ยวจาน
ฟูปูเลย
ฟูฟู
ดึงออกมายก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
เอ๊ะได้แล้วมา
อ่ะดึงออกมาแล้วปิด
ปิดไมโครเวฟ
ไหนดูสิ โอ้โห
โอ้
ซองใหญ่มากตอนแรกซองนิดเดียวเอาพี่กัปตันแกะสิ
เออร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน
แกะได้ไหม
ร้อนร้อน
ได้อยู่
นี่ไงมีดเอามีด
ร้อนข้างใน ข้างในร้อนมาก
เหมือนจะไหม้เลยเหมือนกลิ่นจะไหม้เลยอ่ะ ระวังมือนะ
ตอนนั้นทำมันแค่นี้เดียว
เทเลย
ดูหน่อย
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาก่อนเปิดเอาก่อน
ว้าว
ว้าวอุ้ย
เป็น
ไหม้อ่ะเหมือนจะไหม้หรือเปล่าเทสิ
สีขาวว้าว
น
มีอย่างเยอะเลยอ่ะ
ี่
อุ้ยมันเหมือน
อุ้ยแม่ว่าเหมือนมันจะไหม้ด้วยเนาะ
คุ้งไหนหรอ
เออเพราะว่าอุ้ย
อุ้ยอุ้ยต้อง
พอแล้วพอแล้ว
ข้างในมันต้องข้าง
เราเปิด ไม่ใช่เราเปิดแม่ว่ามันเราเปิดนานเกินไปสัก2 นาที
ยังอะไรมันยังอุ่นๆอยู่เลย เค็มๆเลย
มันเป็นรสเค็ม มันไม่ใช่รสหวาน
จืดเลย
รสเค็ม
เค็มจืดเค็มจืด
ไม่อร่อยเลย
นะ มันเป็นรสเค็มไง
ไม่อร่อยนิดเลย
น้องยังใหม่ชิมสิลูก
ชิมแล้วค่ะ
มันเป็นยังไงคะ
มันเหมือนที่พี่ฟิล์มน้องฟิวกินเลยอ่ะมันจะของพี่ฟิล์มเนี่ยมันจะเค็มจืดเหมือน
อันนี้มันรสเค็มลูกมันไม่ใช่รสหวาน
อันนี้
ไม่อร่อยนะ
มัน
งั้นของ
อ๋อ ถ้าเราอยากเนี่ย เราเอาเนยใส่เนาะ เอาเนยกับน้ำตาลใส่ตั้งแต่แรกในถุงแต่มันก็ไม่ได้อีกแหละ
เรากินอันสีเหลืองเลย
มันหวานนะ
มันเค็ม
อันสีเหลืองเลย
ขอกินอันสีเหลืองหน่อยได้ไหม
แต่ก็โอเคอยู่ไหมน้องเยี่ยไหม
โอเคอยู่ค่ะใช้ได้
กินได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปกินป็อบคร์อนดูหนังกันเนาะ ตอนนี้น้องเยี่ยไหมบ๊ายบายก่อนค่ะปิดคลิปเพื่อนๆก่อนลูก
ไม่อร่อยเลยอะ เหมือนจะอ้วกเลยอะ
มันเค็มไงลูกมันไม่ได้ออก
มันเหมือนจะไม่เลยอะ
ไม่มันไม่มีเนยมันไม่มีเนยกับน้ำตาลลูกมันเป็นรสเค็มมันก็เลยออกแต่เค็มๆจืดๆไงคะแต่กินได้อยู่
ตอนแรกก็เค็มตอนหลังๆก็จืดละ
อะไรนะ
ตอนเอาเข้าปากข้างในมันเค็ม
อืมอันน้องใยไหม
ตอนเข้าปากมันจืดอะแล้วตอนเค็มก็จืดเหมือนกันอะ
เค็ม เค็มตอนเข้าปากมันเค็มจริง
เหรอ
หนู
มันเค็มนิดนึงมันก็หาย
เวลาหนูเข้า เวลาหนูเข้าปากหนูรู้สึกจืดอะแล้วเวลาเคี้ยวมันรู้สึก แบบ หวาน
เอาตกลงจะจืด
หวานยังไง
ตกลงจะจืดหรือจะหวานคะ
ไม่เห็นหวานเลย
เอาไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคอยู่กินใช้ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวน้องใยไหมจะไป
แม่เอาน้ำให้หนูหน่อยสิ
อ่ะปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนจะได้ไปกินน้ำ
อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามน้องใยไหม
เนี่ยนี่
ที่เพจก็ อินสตาแกรมตรงนี้หนูด้วยนะคะถ้าอยากให้หนูทำอะไรหรืออยากให้ทำป็อบคร์อนหวานๆอีกก็อย่าลืมไปกดติดตามเข้าดูกันนะคะสำหรับ ถ้าใครอยากให้หนูใส่ชุดเจ้าหญิงเอลซ่าสวยๆก็อย่าลืมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
กินป็อบคอร์นมันกัน
ย